สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาส่งงาน ปืนยกยิงนะครับ เป็นปืนศูนย์นะครับ ยกยิงปืนศูนย์นะครับ ลูกค้าสั่งมานะครับ ตัวนี้ ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ มีศูนย์หน้าศูนย์หลัง แล้วก็ auto lock นะครับท่อนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไม้ประดู่ กระบอกที่สองเป็นไม้สักนะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยกยิงก็ทำได้นะครับ ปืนศูนย์นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ กระบอกแรกนี่จะ รางจะยาวอยู่ที่เมตรยี่นะครับ ไม้ประดู่ กระบอกที่สอง ไม้สักนะครับ ความยาวรางจะอยู่ที่เมตรสามสิบ ระยะชักก็สั่งได้ครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบนะครับ ทำให้ตามสั่งนะครับ ความยาวก็มีร้อยยี่ ร้อยสาม ร้อยสี่นะครับ ต้องการยาวเท่าไหร่ก็สั่งเข้ามาได้ นี่นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ได้นะครับ เฉพาะชุดบนปืนศูนย์ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ เป็นปีก roller ถ้าชุดบนนะครับ มี auto lock ให้ชุดนี้ สองพันห้าร้อย เป็นปีก roller แต่ถ้าเป็นปีกค้างคาวก็ลดลงอีกสามร้อยก็จะเหลือ สองพันสองร้อย นะครับ ถ้าไม่เอาชุดศูนย์เป็นปีก roller ก็จะอยู่ หนึ่งพันแปดร้อย ถ้าเป็นปีกค้างคาวก็ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ชุดบนต้องการแบบไหนก็สั่งมาได้ หรือว่าโทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า นะครับ หรือว่าจะทักเข้ามาที่ Facebook ผมก็ได้นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ สอบถามรายละเอียดได้นะครับ ต้องการแบบไหนก็ลองทักมาคุยได้นะครับ นี่นะครับ ยกยิงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ